ชีวิตที่ ปลอดภัย แล้วก็ผาสุก เจริญงอกงามเนี่ย คือชีวิตที่เดินอยู่บนทางสายกลาง ทางสายกลาง คืออะไรนะ ชาวพุทธเราก็ คุ้นเคยนะ กับคำนี้ ที่เข้าใจกันส่วนใหญ่คือว่า ชีวิตที่ไม่ได้ไปหมกมุ่น ปนเปื้อตนด้วยกามนะเรียกว่ากามสุขาริการนุโยค หรือชีวิตที่ไม่ได้ไป มุ่งทรมานตน อัตตกิลมัฏฐานุโยค เวลาพูดถึงอัตตกิลมัฏฐานุโยคเราก็นึกถึงภาพของ ฤาษีชีไพรนะที่ทรมานตนให้ลำบาก ซึ่งก็มีหลายวิธีมาก อดข้าว หรือยืน ขาเดียวบ้าง หรือว่าฝังตัวอยู่ใน ดิน หรือนอนอยู่บนตะปูเนี่ย ที่จริงเนี่ย ทางสายกลางเนี่ยมันไม่ใช่เป็น เป็นหลักของการดำเนินชีวิตอย่างเดียวนะ แต่จะเป็นหลักของการ รักษาใจด้วย นอกจากการดำเนินชีวิตอยู่บนทางสายกลางแล้วเนี่ย การรักษาใจของเราให้อยู่บนทางสายกลางนี่ก็สำคัญเหมือนกัน มันเป็นทางสายกลางที่ละเอียดลงไป อัตตกิลมัฏฐานุโยคหรือการสุขาริการนุโยคนี่ก็ยังยังหยาบอยู่ แล้วก็ ชาวพุทธจำนวนมากก็ไม่ได้ข้องแวะกับ ทางสองสายนี้ซึ่งเราเรียกว่าทางสุดโต่ง แต่ถึงแม้ชีวิตเนี่ยจะไม่ได้ไปข้องแวะกับทางสุดโต่ง แต่ในระดับของจิตใจ ก็อาจจะ ไม่ได้อยู่บนทางสายกลางก็ได้นะแต่ว่า ไปข้องแวะหรือเวียง จมอยู่กับทางสุดโต่งสองทาง เช่นเวลา มีความสุข ไม่ว่าสุขจากการเสพ สุขจากการได้ นะ ได้โชคได้ลาภ หรือว่า ได้รับคำชื่นชมสรรเสริญ หรือว่าได้รับสิ่งที่ปรารถนา รวมทั้งการที่ได้เสพสิ่งที่น่าพึงพอใจก็ เพลินในความสุขนั้น เพลินในสุข นะ จน เรียกว่า ลืมตัว อันนี้ก็ เรียกว่า ไม่ได้อยู่บนทางสายกลาง จะเรียกว่าเป็นการสุขาหรือการนิยมอีกอย่างหนึ่งก็ได้ ครั้นเวลาทุกข์นะก็จมอยู่ในทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นทุกข์เพราะโกรธทุกข์เพราะโศกทุกข์เพราะเศร้า ทุกข์เพราะ วิตกกังวลหรือว่า ห่อเหี่ยว คนส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้แหละ เวลามีสุขก็เพลินในสุข จนลืมเนื้อลืมตัวเวลาเจอทุกข์ก็ดิ่งดำลงไปอยู่ในทุกข์ เวลาดำดิ่งไปในทุกข์เนี่ยนะเช่น ความโกรธเนี่ยนะก็ เอาแต่ นึกคิดถึง ถ้อยคำการกระทำ ที่ทำให้เราโกรธยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จากโกรธหนึ่งก็เป็นโกรธสองโกรธสามโกรธสี่โกรธสิบ หรือเวลาเศร้าเนี่ยก็ อาจจะเศร้าเพราะ สูญเสียของรักคนรัก แต่ก็พยายามที่จะ จมดิ่งในความเศร้ามากขึ้นไปขุดคุยอะไรสารพัดเพื่อทำให้ตัวเองเศร้าหนักขึ้น เพราะว่าความโกรธก็ดีความเศร้าก็ดี รวมทั้งความน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยมันก็มีรสชาติ ยิ่งยิ่งจมดิ่งลงไปในความโศกความเศร้าในความโกรธมันก็ ยิ่ง หมดเนื้อหมดตัว อันนี้ก็เรียกว่า พลัดลงไปนะสู่ทางสุดโต่งแล้ว แม้ว่า ตัวอยู่วัดหรือว่า นุ่งขาวห่มขาวห่มจีวร เป็นพระเป็นนักปฏิบัติแต่ว่า จิตใจเนี่ยมันไม่ได้อยู่บนทางสายกลางแล้ว ถ้าคนเราส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแหละเวลาเจอสุขก็เพลินในสุข หัวเราะเสียงดัง แต่เวลา โศกเศร้าก็ร้องไห้เสียงดัง แล้วก็เป็นธรรมดานะหัวเราะเสียงดังเท่าไหร่นะ เวลาร้องไห้มันก็เสียงดังเท่านั้นแหละ อันนี้เรียกว่า ใจเนี่ยไม่ได้อยู่ทางสายกลางแล้ว เวลาเรากินอาหารอร่อยเนี่ยโอ้เราก็ปล่อยใจดื่มด่ำใน รสชาติที่อร่อยอร่อย เวลาดูหนังสนุกสนานก็ปล่อยใจมันจมอยู่ในความสนุกสนาน แต่เวลาเจอข่าวร้าย ก็ดำดิ่งลงไปในความทุกข์ความโศกความเศร้าหรือความโกรธ นี่คือ ทางสุดโต่งที่ผู้คน นะ มักจะพลัดตกหรือข้องแวะ หรือถึงแม้จะไม่มีความสุข หรือเจอความทุกข์ แต่ว่า สิ่งที่มักเกิดขึ้นก็คือว่า เวลามีกิเลสก็ปล่อยใจลอยไปตามกิเลส ขั้นจะ มาฝึกฝนตน ก็กลายเป็นว่าไปกดข่มกิเลส นี่ก็ไม่ใช่ทางสายกลางนะ ปล่อยใจลอยไปตามกิเลส หรือว่ากดข่มกิเลส ก็ดูมันดีนะการกดข่มแต่ว่า กิเลสเนี่ยพอมันถูกกดข่มมากๆเข้ามันก็ตีกลับ เมื่อความโกรธนี่ที่เราไป กดข่มมัน อาจจะหลบอาจจะหายไปชั่วคราว แล้วพอมันถูกอัดแน่นๆเข้ามันก็ระเบิดนะ อันนี้เกิดขึ้นกับคนที่มีอาการปรี๊ดแตกนะ คนที่มีอาการปรี๊ดแตกเนี่ยอาจจะโดนกระทบ ด้วยเรื่องที่ไม่ได้รุนแรง จะเป็นคำพูดหรือการกระทำของใครบางคน อาจจะเป็นลูกอาจจะเป็นสามีอาจจะเป็นคนรัก อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือว่าอาจจะเป็นเจ้านาย แต่ว่าเนื่องจากมันถูก เก็บกดเอาไว้มาก เพราะการกดข่มความโกรธ ถึงเวลามันระเบิดออกมาก็ ก็มีอาการปริแตก อันนี้ก็ไม่ใช่เป็นวิธีการหรือท่าทีที่ที่ถูกต้องนะเวลา จะรับมือจัดการกิเลส มันได้ผลชั่วคราว แต่ว่าก่อปัญหาในระยะยาว คนที่พยายาม อดเหล้าด้วยการกดข่มความอยาก ก็ทำได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งเช่นช่วงเข้าพรรษา มันอยากเหล้านะกดมันเอาไว้ เพราะเขาบอกงดเหล้าเข้าพรรษา แต่พอ ออกพรรษานี่ ไม่ทันจะข้ามวันเลยนะก็ กินเหล้ากันอย่างเรียกว่า เมาไม้ จน ไม่เป็นผู้เป็นคนเลย อันนี้ก็ความ ความอยากที่มันที่มันถูกเก็บกดเอาไว้นี่มันระเบิดออกมา จนเจ้าตัวคุมไม่อยู่ แทนที่จะกินเหล้าก็โดนเหล้ากินนะ จนบางทีก็เกิดเหตุร้าย เพราะว่าคุมตัว ไม่อยู่นะ เราก็มักจะ ปล่อยใจไปในทางสุดโต่งเนี่ย ในลักษณะนี้เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา เวลา มีความคิดก็ปล่อยใจลอยไปตามความคิด ที่เรียกว่า เผลอ ปล่อยใจเผลอปล่อยใจลอย แต่ครั้นจะมาปฏิบัติธรรมก็ ทำตรงข้ามนั่นคือเพ่ง คอยเพ่ง คอยบังคับจิต ให้มัน อยู่กับ ลมหายใจบ้างอยู่กับมืออยู่กับเท้าบ้าง หรือคอยบังคับจิตไม่ให้คิดบ้าง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่นะ เวลาปล่อยก็ปล่อยแบบ เผลอไป ไม่รู้เนื้อรู้ตัวถึงเวลาก็มากลับมาเพ่ง มันต้องเรียนรู้นะในการที่จะรักษาใจให้บนทางสายกลางคือไม่เผลอไม่เพ่งไม่ได้ปล่อยใจ ไหลไปตามกิเลส แล้วก็ไม่ได้ไปเอาแต่กดข่มมัน ทางสายกลางนี่คืออะไรคือรู้นะ รู้ทันนะ มีความคิดเกิดขึ้นก็รู้ทัน ไม่ ไหลไปตามความคิด แล้วก็ไม่ได้ห้ามความคิด มีอารมณ์เกิดขึ้นก็รู้ทันนะ ไม่ว่าจะเป็นกิเลส หรืออารมณ์ที่เป็นอกุศล ไม่ผลักไสมันแล้วก็ไม่ไหลตามมัน ที่เรามาฝึก การเจริญสตินี่ก็เพื่อให้เรา สามารถที่จะรักษาใจอยู่บนทางสายกลางนี้ได้ ไม่เผลอแล้วก็ไม่เพ่ง ไม่ผลักไสแล้วก็ไม่ไหลตาม ซึ่งจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยนะ ใจมันก็ต้องอยู่ตรงกลางๆนะ อยู่ตรงกลางๆนี่หมายความว่ายังไงนะ หลวงพ่อมันเขียนนั่นเล่าว่าเคยตอนที่ปฏิบัติใหม่ๆของหลวงพ่อเทียน ท่านก็ปฏิบัติอยู่ในกุฏิ นะ ก็ ปิดหน้าต่างปิดประตู เพราะหลวงพ่อเขียนตอนนั้นเนี่ยท่านก็ ชอบเรื่องการปฏิบัติแบบสมถะ อยากให้ใจมันสงบไม่มีสิ่งมารบกวน หลวงพ่อเทียนก็มาหาที่กุฏิแล้วก็ถามว่าทำอะไรอยู่ หลวงพ่อเทียนก็บอกว่ากำลังปฏิบัติอยู่ครับ หลวงพ่อเทียนก็ถามว่าเห็นผมไหม ไม่เห็นครับ ทำไมจึงจะเห็น ก็ต้องเปิดประตู พอเปิดประตู หลวงพ่อเทียนก็ถามว่าเห็นผมไหมเห็น เห็นข้างนอกไหมเห็นเห็นข้างในไหม ข้างในข้างในห้องเห็นครับ เออทำอย่างนั้นแหละ แล้วท่านก็เดินจากไป หลวงพ่อเทียนก็ นั่งคิดอยู่นานนะ สุดท้ายก็เข้าใจนะหลวงพ่อเทียนมาเตือนว่าเนี่ย ว่าอย่า เอาแต่ เพ่งจิตเข้าในแล้วก็อย่ามัวแต่ส่งจิตออกนอก ให้อยู่ตรงกลางๆนะคือเห็นทั้งข้างนอกเห็นทั้งข้างใน เห็นข้างใน ก็คือเห็น กายเห็นใจ เวลากายทำอะไรก็รู้ เวลาใจคิดนึกอะไรก็ รู้ แต่ว่าข้างนอกก็เห็นนะ รับรู้ความเป็นไปของ โลกภายนอกแต่ก็ไม่ได้ไปยึดติด หรือว่ามัวแต่ส่งจิตออกนอกจนกระทั่งไม่รู้ ว่าใจกำลังคิดนึกอะไรอยู่ คนส่วนใหญ่ก็มักจะส่งจิตออกนอกนะ แต่ไม่เห็นใจไม่รู้ใจของตัว ว่าตอนนี้กำลังคิดอะไรอยู่รู้สึกอย่างไร โดยเฉพาะเวลามีอะไรมากระทบ เช่นมีคนมาต่อว่า หรือมีคนมา ทำอะไรไม่ถูกใจเนี่ยจิตมันก็จะพุ่งไปที่คนคนนั้น ด้วยความโกรธ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่รู้นะว่าความโกรธนี่มัน เกิดขึ้นในใจ หรือมีความอยาก เห็น อาหารเห็นของ ที่มีเสน่ห์ก็อยากจะได้ คิดแต่จะเอา บางทีก็เห็น ของมีค่า อย่างคนจำนวนมากเนี่ยเวลาเห็นเงินเห็นทอง มีคนวางเอาไว้ไอ้ความอยากได้เนี่ยมันทำให้คิดว่าเนี่ยจะเอายังไงจะจะขโมยยังไงจะเอามา อยู่ในครอบครองของเราได้อย่างไร แต่ไม่เห็นความโลภ ไม่เห็นความอยากที่มันเกิดขึ้น เวลาเจอรถติดเนี่ยจิตมันก็พุ่งนะ แต่ว่าเนี่ยเมื่อไหร่ รถมันจะขยับสักทีเมื่อไหร่ไฟมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวสักที จิตใจรุ่มร้อน เพราะเห็นแต่ข้างนอกแต่ว่าไม่เห็นข้างใน การที่คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยพอมาปฏิบัติแล้วเนี่ยมันก็ เอาแต่ มาเพ่งดูข้างใน มาเพ่งดูจิต มาจ้องมอง หรือบังคับจิต หรือว่า เพื่อบังคับให้จิตมันสงบ แล้วก็เพลินในความสงบ จมดิ่งในความสงบ อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน ตอนหลังหลวงพ่อคำเขียนก็เลย นะบอกว่าเนี่ยเวลาเจริญสติเนี่ยเวลาปฏิบัติให้ทำความรู้สึกตัวเหมือนกับอยู่หน้าถ้ำ หรืออยู่ปากถ้ำนะคือว่าเห็นทั้งข้างข้างนอก ข้างนอกถ้ำแล้วก็เห็นข้างในถ้ำ ไม่ใช่แต่อยู่ในถ้ำแล้วก็ไม่เห็นอะไรเลย อันนี้เราว่าต้องรู้จักวางจิตให้อยู่ ให้เป็นกลางๆหรืออยู่ตรงกลางนะ ตรงกลาง เมื่ออยู่ตรง ประตูมองเห็นทั้งข้างนอก แล้วก็มองเห็นในห้อง อันนี้มันก็เป็นวิธีที่ช่วยทำให้ใจมันอยู่ในอยู่บนทางสายกลางได้ คือไม่เผลอไม่เพ่ง แล้วก็ไม่ไหลไปตามกิเลสแล้วก็ไม่ เอาแต่กดข่มกิเลส คราวนี้นอกจาก รักษาใจ ให้มันอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ย เราต้องรู้จักนะฝึกจิตให้เป็นกลางต่อสิ่งต่างๆที่มา กระทบด้วย การฝึกจิตให้เป็นกลางเนี่ยต่อสิ่งต่างๆเนี่ยสำคัญนะ เพราะที่เราทุกข์เนี่ยเพราะจิตเราไม่เป็นกลาง ที่เราเพลินในสุขเพราะว่า จิตมันเกิดความยินดี ในสิ่งเสพ รวมทั้งในอารมณ์ ที่เกิดขึ้นภายใน สิ่งเสพก็เช่นอาหารที่อร่อยเพลงที่เพราะ อันนี้เรียกว่า สิ่งเร้าภายนอก รวมทั้งอารมณ์ภายในนะเช่น ความดีใจความสงบนะ หรือความสุขเนี่ย พอมันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าจิตเราไม่เป็นกลางนะ เกิดความยินดีเกิดความอยาก มันก็ทำให้ลืมตัว หรือถึงไม่ลืมตัวก็จะทำให้เกิดทุกข์ตามมาเพราะถึงเวลาที่ความสงบมันหาย ถึงเวลาที่ความสุขมัน ดับไป ก็จะเกิดความเสียใจ เพลินในสุข แต่พอสิ่งที่ทำให้สุขนั้นเนี่ยมันหายไปมันก็กลายเป็นความทุกข์ เราสุขเพราะอะไรเราก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้นแหละถ้าว่าเราเพลินในสุข นั่นนี่คือผลอย่างที่เราควรจะวางใจเป็นกลางนะ ต่อ สิ่งที่ น่ายินดีไม่ว่าอยู่ภายนอกหรืออารมณ์ที่น่ายินดีที่เกิดขึ้นภายใน และเช่นเดียวกันนะพอมันเจอ รูปรสกลิ่นเสียง ที่ ไม่น่าพอใจมากระทบ เช่นเสียงดังอากาศร้อน ถ้าใจเราเป็นกลางต่อสิ่งนั้นมันก็ไม่ทุกข์นะ เรามักจะคิดว่าความทุกข์เกิดทันทีที่ เสียงดังมากระทบหรือว่าเสียงต่อว่า มากระทบ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย มันยังไม่ ทุกข์ เมื่อเกิดการกระทบ แต่ว่าทุกข์เมื่อเกิดการผลักไส ผลักไสเสียงที่ได้ยินผลักไสรูป ที่เห็น เกิดความยินร้ายต่อสิ่งนั้น คือใจไม่เป็นกลางนะ อย่างที่หลวงพ่อชาเคย นะพูดกับลูกศิษย์นะลูกศิษย์มา บอกว่าเนี่ยเสียงดนตรีมารบกวนการนั่งสมาธิของพระและโยมต้องขอโทษด้วย ขอโทษหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าเนี่ย โยมไม่คิดว่าเสียงดนตรีรบกวนเราที่จริงเราต่างหากที่ไปรบกวนเสียงดนตรี หมายความว่าที่เราหงุดหงิดเนี่ย เพราะใจมันไปทะเลาะกับเสียงดนตรีใจมันไปเกิดอาการต่อต้านผลักไสยินร้าย ต่อเสียงดนตรี ถ้าใจเรา มีความเป็นกลางต่อสิ่งนั้น ต่อเสียงมันก็ไม่ทุกข์นะ ไอ้ความคิดฟุ้งซ่านหรือ อารมณ์อกุศลก็เหมือนกันนะที่มันเมื่อมันเกิดขึ้นในใจ อาจจะเป็นเพราะเราเผลอไปปล่อยให้มัน ปล่อยจิตปรุงแต่งความคิด ปรุงแต่งอารมณ์เกิดขึ้น แต่ถ้าใจเราเป็นกลางกับมันนะ มันก็ไม่ทุกข์นะ ความคิดฟุ้งซ่านไม่ได้ทำให้เราทุกข์แต่เป็นเพราะเรารู้สึกลบต่อความคิดฟุ้งซ่านต่างหาก เป็นเพราะเราอยากให้มันหาย เป็นเพราะเราปรารถนาความสงบ แต่ถ้าเราวางใจเป็นกลางนะต่อความคิดฟุ้งซ่านเนี่ยมันก็ไม่ไม่ทุกข์อะไร แม้กระทั่งความโกรธหรือความโศกความเศร้าเนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นในใจ แต่ถ้าเราแค่ เห็นมันเฉยๆดูมัน หรือที่หลวงพ่อเรียกว่ารู้ซื่อๆความเครียดความโกรธ ความโศกความเศร้าเนี่ย แม้เกิดขึ้นในใจ แต่ถ้าเราเห็นมัน เห็นด้วยอาการรู้ซื่อๆ รู้เฉยๆหรือรู้ด้วยใจที่เป็นกลางเนี่ย มันก็ไม่ทุกข์นะหรือผู้ใหญ่นี่คือมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ แต่เป็นว่าใจเราไปผลักไสมัน ผลักไสอารมณ์เหล่านั้น ไปโลมรันพันตูกับอารมณ์เหล่านั้น คือไม่ได้รู้ซื่อๆไม่ได้ เป็นกลางต่อสิ่งนั้นมันก็เลยเป็นทุกข์ ใจยิ่งผลักไส ก็ยิ่งเท่ากับเปิดช่องให้มันมารบกวนรังควานครอบครองจิตใจเรา เป็นอย่างนี้นะธรรมชาติของอารมณ์เนี่ย ถ้าเราไปผลักไสมัน ก็ยิ่งให้อำนาจกับมัน ให้อำนาจกับมันในการครอบงำบงการจิตใจของเราทำให้เกิดเป็นทุกข์ แต่ถ้าใจเป็นกลาง อารมณ์พวกนั้นก็ทำอะไรใจของเราไม่ได้ที่ใจเราเป็นกลางได้เพราะอะไรเพราะว่ามีสติ สติก็เป็นจึงเป็นเหมือนกับ ยาม ที่รักษาใจไม่ให้ ศัตรู หรืออารมณ์กับอกุศลหรือทั้งความทุกข์เข้ามาครอบงำทำร้ายจิตใจเราได้ ถ้าไม่ไป ไปลมลันพันตูผักใสอารมณ์พวกนี้มันก็ไม่มีอำนาจเหนือใจเรา ดังนั้นการวางใจเป็นกลางเนี่ย ต่อ อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ภายนอกคือรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส หรืออารมณ์ภายในที่เรียกว่าธรรมารมณ์เนี่ย มันเป็นสิ่งจำเป็นมากนะ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้เนี่ยเพราะเรามีสติมีความรู้สึกตัว สติความรู้สึกตัวทำให้การรักษาใจ ให้เป็นกลางต่อสิ่งต่างๆ รวมทั้ง ให้อยู่ตรงกลางๆระหว่างนอกกับในเนี่ยนะมันจึงเป็นไปได้ และช่วยทำให้ใจอยู่บนทางสายกลางได้ไม่เผลอแล้วก็ไม่เพ่ง นะ ไม่ไหลไปตามกิเลสแล้วก็ไม่ไป ต่อสู้ผลักไสกิเลส มันเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยนะมันเชื่อมโยงกัน โดยมีสติความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นตัว สำคัญเลย ดังนั้นการเจริญสติเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งสำคัญมากนะสำหรับการที่จะช่วยทำให้ ใจเราเนี่ยอยู่บนทางสายกลาง แล้วพอใจเราอยู่บนทางสายกลางแล้วการมีชีวิตที่ ดำเนินบนทางสายกลางก็เกิดขึ้นได้ง่ายแล้วก็เกิดขึ้นได้อย่างอย่างยั่งยืน เพราะฉะนั้นการเจริญสติเนี่ยจึงเป็นหัวใจสำคัญนะของการ ดำเนินชีวิตบนทางสายกลาง